อ่ะก็สวัสดียามเช้า กันอีกหนึ่งวันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเห็ดฟาง และสวัสดีเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก ทุกๆท่านเลยนะครับ เอ่อสำหรับวันนี้ ฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea นะครับ ก็ เก็บเห็ดเรือนที่สี่กันนะครับ อ่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะครับนะสวัสดีคุณน้ำฝนนะครับ สวัสดีคุณน้ำฝนเห็ดสดนะครับ ก็เป็นอากาศที่ค่อนข้างเย็นๆนะสวัสดีคุณเอครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีคุณเอ
เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ
เย็นเย็นมากๆนะเพื่อนๆนะ แต่ก็เก็บเห็ดเรือนที่สี่กันนะครับนะก็ เห็ดก็เริ่มขยับ
ช้ามาแต่ตอนเช้า
อ่าขยับมาเรื่อยๆนะครับ มาแต่ว่าค่อนข้างช้านิดนึงนะ นะครับแต่ก็มาค่อยๆโตนะเพื่อนๆนะ เห็ดเรือนซี่นะครับนะ หลังจากที่เอ่อเมื่อ เมื่อวันซืนนะครับที่เราไลฟ์สดไปนะเห็ดเพิ่งเริ่มจับเม็ด เราก็ เก็บกันเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มทยอยมานะเพื่อนๆนะ เริ่มขยับ ขยับเรื่อยๆนะครับค่อนข้างเย็นมากนะอุณหภูมิวันนี้เย็นเจี๊ยบเลย นะ โอ้ยสวัสดีสวัสดีคนสวยนะ สวัสดีน้องอังนะครับนะ <laughs> เก็บเห็ดทีท่าสงสัยเก็บเห็ดแน่นอนเลย อ่าก็วันนี้ เก็บเห็ดกันนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะก็ค่อยๆขยับ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับกับเชื้อเห็ดฟางกุณฑี เก็บเห็ดเหรอครับน้องอัง
เก็บได้อ่างไม่ได้เก็บ
อ๋ออังใส่ไปขายเห็ดแล้วแหละปันเนี้ยตีห้า อืม สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อากาศเย็นๆเย็นเจี๊ยบเลยวันนี้นะ กำลังจะไปตลาดค่ะ <laughs> โอเค รู้เรื่อง <laughs> อืม ค่อนข้างเย็นนะเพื่อนๆนะวันนี้สองวันนี้นะครับ แต่ก็ยังพอมีเก็บให้เก็บ มีเห็ดให้เก็บนะ หัวค่อนข้างดำเลยวันนี้ อากาศมันเย็นมากเย็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืน สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวันทำงานนะครับ หน้าที่ฟาร์มเราก็ไม่ได้หยุด สวัสดีคุณรัชนีปันกัดนะครับนะ
โอ้โห
อืม
โอ้โหตื่นแต่เช้าเลยเตรียมของ
อืม เราก็ เอ่อ วันนี้ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะก็จะเริ่มตีฝ้ายตั้งอีกหนึ่งกองนะ รอเข้าเรือนที่หนึ่งนะครับ เริ่มขยับนะครับนะ เดี๋ยวเข้าเรือนที่สามเรือนที่หนึ่ง นะ เรือนที่สอง นะ เราจะเข้าให้เต็มทุกห้องนะครับ อ่า อุปกรณ์พร้อม นะ เพื่อนๆมองไปยาวๆนะครับนะ มันก็เริ่มขยับมาทีละนิดทีละนิดนะ อ่า ค่อยๆโตนะครับ อากาศมันค่อนข้างเย็นนะ เพื่อนๆนะก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน นะ เพราะกลางวันเย็นมากเลยนะครับ กลางวันนี้ก็เย็นมากๆ ลมโชยทั้งวันเลยนะ เมื่อวานสองวันนี้ สองวันนี้ผ่านมา เล่นกับคนทำเห็ดแย่อยู่เหมือนกัน นะ หัวค่อนข้างดำแหละ แต่ก็ พอได้อยู่ กับฝ้ายผสมกากนะครับ ก็เพิ่งจะเริ่มทำเป็นปีแรกนะ ที่ว่าได้ ผลผลิตนะครับ ก็ยังไม่ ไม่ ไม่เก่งนะครับ สำหรับหน้าหนาวนะ ที่ฟาร์มเรา ได้แค่นี้ก็ ถือว่า ค่อนข้างภูมิใจ นะ สำหรับหน้าหนาว ปกติหน้าหนาวผมจะหยุดทำนะ จะทำน้อยมากนะครับ แต่ปีนี้ก็ พอทำแล้วมันได้ผลผลิตก็เลย ลองทำ ลองทำให้มันเยอะขึ้นนะ เล่นดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วมันได้ผลผลิตตามเป้าที่เราต้องการหรือเปล่า อ่า เราก็มีมาให้ชมนะครับเพื่อนๆนะ อ่า มันก็ เอ่อ บางห้องก็อาจจะดูสวยงามนะครับ บางห้องก็อาจจะแบบ ดูแบบว่ามาเรื่อยๆนะ มาไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรายัง เอ่อไม่ ไม่เก่งนะครับเรื่อง อากาศเย็นๆนะ เพิ่งจะทำปีแรกนะครับ ทำมาทุกปีนี่แหละแต่ว่าเพิ่งจะประสบความสำเร็จนะครับนะ ปกติมันไม่ค่อยออกนะครับทำฝ้ายล้วน ออกน้อย สวัสดีคุณรัฐคุณรัฐเอ่อรัฐภพ นะครับ สวัสดีคุณรัฐภพเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ เย็นมากนะครับวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ากี่องศา นะเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันสักหน่อย ด้านล่างเม็ดก็ค่อยๆขยับนะครับ นะคุณเอกกำลังเก็บอยู่ก็ค่อยๆขยับ แต่ว่า เอ่อ ไม่ดูไม่แบบว่าไม่หนาตาเท่าไหร่นะครับนะค่อยๆมาเรื่อยๆนะ โอเคด้านบนก็ประมาณนี้ พอได้เก็บนะครับ อยากให้มันร้อนนะเพื่อนๆนะถ้าร้อนแล้วมันก็ เย็นจริงๆเย็นเจี๊ยบเลย เย็นขนาดต้องวันนี้ต้องใส่โม่งกันเลยนะคุณเอ๋นะ <laughs> ค่อนข้างดำนะ แต่เราก็ไลท์นะครับนะเพราะว่าเห็ดมันทำอะไรไม่ได้มันหน้าอากาศอย่างนี้มันก็ หัวประมาณนี้นะครับ นะ ก็ค่อนข้าง ขยับมาเรื่อยๆนะแต่หัวก็จะ ค่อนข้างโตช้านะอากาศเย็นเพราะมันเย็นมาก รู้สึกว่าสองวันนี้เย็นมากนะครับแล้วก็เย็นทั้งวัน <coughs> ก็ดูแลกันไปนะครับแล้วก็ทดลองกันไป สวัสดีคุณประสิทธิ์ นะครับ นะเม็ดค่อนข้างค่อยๆขยับ มาเรื่อยๆ รู้สึกว่าความโต มันก็จะโตช้ากว่าเก่านะเพราะอากาศมันค่อนข้าง เย็นเจี๊ยบแล้วก็
ทั้งวันไง
ลมมันทั้งวันเลยนะครับวันนี้ วันนี้ต้องไล่ปิดเมื่อวานนี้ต้องไล่ปิดรูปิดอะไรหมดเลย เปิดไม่ได้นะครับ นะก็พอสมควรนะครับนะ ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะสำหรับเห็ด ในอากาศเย็นๆนะครับ เห็ดเลยที่สี่ นะพอมีให้เก็บทุกวันนะครับ มันเย็นทั้งวันนะเพื่อนๆนะหัวเลย ออกจากค้ำๆเลย เย็นมาก สองวันนี้ ตัดลีนะครับ น่าจะวันนี้น่าจะ สิบแปด สิบเจ็ดองศาได้มั้งคุณเอ๋นะ เพราะว่ามันเย็นจริงๆนะวันเนี้ยสองวันเนี้ย นะก็พอมีให้เก็บนะครับเพื่อนๆนะ หัวค่อนข้างดีนะครับฝากติดตามผลงานนะครับเชื้อเห็ดฟางกุณฑีนะครับ นะเอาไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับนะ ก็ ท่านใดสนใจก็ตอนนี้เชื้อ ก็ยังพอมีอยู่นะครับใช้ได้เลยนะ อืม อย่างว่าอากาศเย็นๆก็เพื่อนๆอาจจะหยุดทำกันหลายท่านนะครับ นะแต่ที่ฟาร์มเราตอนนี้ก็ลุยงานต่อเนื่องนะครับ ลองผิดลองถูกกันไปนะ เพื่อเอาไว้สำหรับปีหน้า ปีหน้าเราจะได้ลุยเต็มที่นะครับ อ่า นะก็พอมีให้เก็บ ก็ทดลองกันไปนะเป็นคือว่าเหมือนเรา ผมก็อย่างที่บอกนะครับนะลองใช้กากผสมดู สวัสดีคุณขวัญตานะครับนะ นะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ลองใช้กากผสมดูนะครับ ดูว่าสูตรแบบสูตรไหนที่ว่าทำแล้วมันมันได้ผลผลิตที่ดีนะครับเราก็เอาสูตรนั้น นะที่ทำมานะครับนะที่ลองผิดลองถูกมามันออกออกทุกทุกแบบแหละที่ว่าเราใช้แบบนี้ผสมแบบนี้ แต่ว่ามันมันจะมีแบบว่าที่ แบบสูตรที่แบบมันออกดีแล้วมันได้ผลผลิตที่เราต้องการนะครับตอนนี้ผมเจอแล้วนะ อ่า แต่ผมก็ สวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ นะแบบสูตรที่เราต้องการนะ แต่ก็ยัง ทดลองอยู่นะครับช่วงนี้เป็นยังยังเป็นช่วงทดลองนะ ยังยังไม่ได้แบบ ใช้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับสำหรับกากผสมฝ้ายนะเพื่อนๆนะ อ่า เขาบอกอย่างเงี้ยนะ ก็คือมันเหมือนเราก็ลองผิดลองถูกนะครับ ลองจนได้ได้ ให้มันได้ดีอ่ะแล้วปีหน้าเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ปีหน้าคิดว่าหน้าหนาวนี้เราจะไม่หยุดทำนะเราจะลุยกันต่อนะครับ <coughs> เพราะลูกน้องก็เรียกร้องนะ ลูกน้องก็เรียกร้องมา นะมันก็มันก็ ออกสุด สุดชั้นสุดซอยแหละเพื่อนๆนะแต่ว่ามันค่อยๆขยับนะครับ ค่อยๆโตนะ อ่า โอเคประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านริมกันบ้างนะ มันก็ค่อยๆมานะครับเห็ด ค่อยๆขยับ นะอีกริมหนึ่ง ตรงกลางก็เริ่มขยับมานะครับ มันไม่ได้ดกบือว่านะเพราะอากาศเป็นค่อนข้างเย็นนะเพื่อนๆนะอืมเราก็ ต้องเข้าใจนะครับ ไม่ได้ดกบือว่า แต่ก็พอได้อยู่ ถามว่า เรื่องลานะครับตอนนี้ก็ไม่ไม่มีนะลานะครับลาขาวลาเขียวนี้ ตอนนี้ทำนี้ ก็แทบจะไม่มีเลยนะครับนะก็เหมือน เอ่อ เราก็ต้องทำไม่ให้มันมีมันจะดีที่สุดนะครับถ้าไม่มีนะเห็ดมันจะเก็บได้นาน นะปัญหาเรื่องลาตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่เจอเลยนะทำมา สามสี่ ห้องเนี้ยที่ว่าฝ้ายผสมกาก เจอห้องแรกนะครับห้องแรกที่ทำ นะ ตอนนี้ปัญหาเรื่องลาไม่มีนะครับนะ ก็มีปัญหาเดียวคือตอนนี้คืออากาศเป็นค่อนข้างเย็นนะครับ <coughs> อ่ะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับ เอ่อมีเห็ดมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะก็ไม่ได้ดกอะไรมากมายนะครับแต่ว่า มันเป็นขั้นตอนที่ว่าเรา ทดสอบทดลองกันนะครับนะ เดี๋ยวปีหน้าคว้าใหม่นะครับปีหน้าคงจะดีกว่านี้นะครับในสำหรับหน้าหนาวนะครับนะปีนี้ก็ขอเรียนผิดเรียนถูกเรียนแก้กันไปก่อนนะ สำหรับฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea เอาสวัสดีคุณอุเทนนะครับนะ อืม ตื่นแต่เช้าเลยนะคุณอุเทน <laughs> อ่าสำหรับหน้าหนาวปีนี้เราก็เรียนผิดเรียนถูกกันไปก่อนนะครับ สำหรับฟาร์มเรานะเดี๋ยวปีหน้าคงจะเดินหน้าเต็มสูบนะครับ นะปีนี้ก็เหมือนว่าทดลองหลายๆหลายๆขั้นตอนหลายๆแบบหลายๆอย่าง <laughs> ครับจันบอล <laughs> โอเคนะครับนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับนะฝากติดตามผลงานเชื้อเห็ดฟางคุณทีนะครับไว้ในใจเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเพื่อนๆชาวเห็ดนะ เพื่อนๆชาวเห็ดทุกๆท่านเลยนะครับนะท่านใดสนใจนะครับโทรสั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับนะก็มีให้เก็บอย่างเท่าที่เห็นนะครับ อาจจะไม่มือหว่าอาจจะไม่สวยงามนะครับนะเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนการ ทดลองอยู่นะ ทำแบบนี้ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครับเหลือจะเอาแบบที่ดีที่สุดนะครับมาทำในหน้าหนาว นะให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันแน่นอนนะครับนะสำหรับหน้าหนาวนะเราจะไม่หยุดทำนะครับเพราะเราลองแล้วแล้วมันทำได้นะครับนะ อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับฟาร์มฟาร์มเห็ดฟาง I'am Aea ก็ ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ